สวัสดีครับ ผมจะมารีวิว เกมสปินเนอร์ part ที่ 4 นะครับ มีการอัปเดตใหม่ นั่นก็คือ เวลาวิ่งสามารถโจมตีได้ ลูกก็เปลี่ยนไปด้วยครับ เอ้ยฟาง เน็ตแม่งน้อยปะวะ เน็ตแม่งไม่ควยวะ เฮ้ยฟาง part ที่ 1มีคนดู ได้เลยเนี่ย ครั้งนี้ผมจะมาเล่นกับคนอื่นดูนะครับ ในเมื่อเล่นที่รถ มัน ฆ่าแต่ตัวกากๆครับ จะมาเล่นแบบ คนอื่นกัน ใครเคยโหลดเกมนี้มั้งครับ กดไลค์ เอ้ย ไอ้ฟางก็เล่นดังนี่มึงไปไกลๆนู่น มาเล่นไม่ได้วะ ไม่บอกนะเด็ดไม่ดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอเค เล่นแล้วนะเว้ย 5 6 4 6 4 6 0 5 6 5 6 5 6 0 5 6 4 6 4 6 1 1 6 0 5 6 4 6 0 0 6ใช่ปะวะ จำเบอร์บ้านไม่ได้วะ 0 5 6 4 8 4เออใช่ 4 8 4 1 6 6โอเค ถูกไหมถูกด้วย เป็นไงเทพไหมเล่า ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาซุ่มมานะ ครับ ตัวนี้นะ อุ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นเงาไหมครับ ตัวกลมๆมีลูกสีเทา ตรงกลางสีชมพูทำไมต้องเจอแต่สีผู้หญิงวะ ช่างมันเถอะ ยังไม่ได้เล่นเลย คลิปไปนานแล้ว 6.19 แล้วมั้ง รหัสบอลออนไลน์ ท่านผู้ชมเห็นชื่อไหมครับ จะเป็นภาษาจีน ภาษาจีน ถูกละ เนี่ยแหละครับ เล่นกับคนอื่น มีหีบด้วย อัปเดตใหม่นี่เป็นสิ่งที่สุดยอดมาก ผมคิดว่าต้องมีเลเวลเพิ่ม ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะสู้ตัวใหญ่ตัวนั้นได้ไหม ตอบเลยว่าได้ ผมขี้โกงผมเป็นเด็ก ปัญญาอ่อน เพื่อนผมที่ดูคลิปนี้ต้องไปว่าแน่ นั่นไงหีบ สึกแย่กันแล้ว ท่านผู้ชมรู้ว่าหีบคืออะไรบอกคอมเมนต์ผมใต้ล่างนะครับ และชื่ออะไรก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมไปหา ผมเป็นอะไรไม่รู้ เวลาพูดต้องหยุด แค่ครั้งเดียวพอแล้วครับ เพราะว่าเกินละ ผมมีคลิปมาใหม่ ที่บอกเล่นพ่อแม่ลูกอะ ถ่ายบนรถมา ห่างหายกันไปนาน เลยต้องถ่ายลงเยอะๆ ทำไมผมเก็บเร็วจังครับ ได้มาต้อง50 55แล้วครับ เพราะกูมันเร็วไง เราจะมาพบกับชื่ออังกฤษกัน อย่าเปิดเพลงนะ เราจะมาพบกับคนอังกฤษ สู้กับยักษ์หน่อย เร็วสู้กับยักษ์ว้าย อุ้ยอุ้ยจะตาย เปิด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  พวกยานี่คืออะไร ฟังแล้วผมก็ไม่เข้าใจ อ๋อ รู้แล้วท่านผู้ชม ผมจะ นี่ท่านผู้ชมดูนะ โอ๊ย กดหัวพง ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ กดนี่ นี่ไง ว้าว มันสุดยอดมากพระเจ้าจอร์จ มันคืออะไรวะ <laughs> กูพูดเลยกูก็ไม่รู้ มันคืออะไร อะไรวะ ทำอะไรได้ ดิสปินเนอร์ได้ โอ้โห สุดยอด มันคืออะไรวะ กูไม่เข้าใจ อุ้ย เนี่ย ผมมีอะไรจะบอก เพื่อนผมคือคนเนี้ย UFO 19 ไม่เคยเล่นเลยสักครั้งหนึ่ง เฮ้ย ไอ้ฟ้าทำไมไม่เล่นวะ มึงได้ชนะครั้งหนึ่งนะเว้ย เฮ้ย ทำไมไม่เล่นน่ะ
ลบไปแล้ว
เออ ไปโหลดมา
เอาไม่ได้
กูตบเลย ไอ้เหี้ยนี่นี่ ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ ไม่ต้องแชร์ให้คนอื่นก็ได้ แชร์ไม่แชร์เรื่องของคุณเลยนะครับ เพราะผมไม่ชอบอะไรหรอก